อันนี้เนาะก็จะเป็นพวกไผ่สร้างไผ่หรือว่าบ้านผมเรียกว่าไผ่รวกดำนะครับ ไผ่เล็กเนี่ยช่วงนี้มันจะเห็นหน่อชัดหน่อยครับผมหน่อมันจะออกแบบลายๆอย่างเงี้ยนะ นะครับ เนี่ยนี่หน่อเขาจะประมาณนี้นะ ลำต้นเขาไผ่พวกเนี้ยลำต้นเขาจะตรงครับเหมือนกับละไผ่เนี้ยเขาจะออกจากกอแม่เขามาเนาะ อย่างกับลำเนี้ยนะมันจะไม่ค่อยมีกิ่งแขนงจะยาวเฟ้ยไปนู่นเลยครับผม กับไผ่ไอ้แต่ละที่เขาจะเรียกไม่ค่อยเหมือนกันนะเนาะระหว่างไผ่สร้างไผ่กับไผ่เลี้ยงหวานนี่มันจะคนละตัวกันนะแต่ว่าลักษณะลำต้น อย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆกันถ้าดูแบบเผินๆนะ เดี๋ยวพี่เขามาดูอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าถ้าเราไม่ถ่ายหน่ออย่างเงี้ยนะ ดูลำต้นเนี้ยตัดขึ้นแค่นี้นะ บางคนก็ว่าเออเป็นไผ่รวกหวานเปล่าไม่ใช่นะถ้าไผ่เราคือการที่ว่าละโคน เขาแล้วเราจะดูข้างบนนะครับเนี่ยไผ่ลำนี้มันจะขึ้นตรงขึ้นไปเลย ที่บ้านผมปลูกกันอย่างเงี้ยเนาะถ้าทางภาคอีสานสามารถจะเรียกว่าสร้างไผ่ อย่างเงี้ยที่บ้านผมจะเรียกว่าแถว เชียงใหม่แล้วพวกนี้จะเป็นเรียกว่ารวกดำถ้าเป็นแถวจังหวัดน่านก็จะเรียกรวกดำก็เป็นรวกแดงอีกอะอย่างเงี้ยแต่ละที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะในการที่ว่าเพาะกิ่งเนี่ยเพราะเอิญ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกมาแล้วผมก็เลยต้องขุดแยกออกไปก่อนอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมต้องขุดออกไปก่อน เพราะว่าบางครั้งเขาเยอะเกินไปฮะ เราต้องขุดแยกออกไปก่อนให้แต่ว่าขุดช่วงนี้จะไม่ค่อยดีแนะนำเนาะเพราะหน่อเขาจะมีหน่อออกมาอย่างเงี้ยครับหน่อไผ่ตัวนี้นะ การที่ว่าเราแต่ว่าถ้าหน่อออกเยอะๆอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้เป็นข้วน ก็ไม่แนะนำให้การขุดหน่อเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะกินพื้นที่ปูนของผมก็ต้องแยกออกมาก่อนอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะครับเสร็จแล้วก็ขุดเราก็แต่งนะไม่ใช่ว่าเอามาปลูกแต่ว่าขยายพันธุ์ได้เพราะหน่อเขาจะมี อยู่ฝั่งนี้ออกอยู่เงี้ยถามว่าขุดได้ไหมขุดได้นี่เราก็ตัดทิ้งเลยครับ นี่ ถ้าพี่ๆเขาไหนที่ว่ามีสวนนะก็ลองเอาไปเพาะดูแต่ต้อง เอารากเดิมเขาออกก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะต้องการสั้นหรือว่า ยาวเท่าไหร่ก็ได้แต่สมมติเราจะเพาะกันอยู่สั้นอยู่แค่นี้เนาะไม่เอายาวเราก็ตัดนี้ได้ครับ เนี่ยครับเราก็จะตัดลักษณะนี้แล้วเราก็เอามาลงถุงนะ ถุงก็เป็นพวกแกบดำอะครับผม แกบดำก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้เพิ่น ดินหมดแล้วเอาทำให้พี่ๆดูเวลาพี่ๆคนไหนที่ว่าจะขยายพันธุ์ขยายจากเง่าไผ่อย่างเงี้ยนะ ให้เราเอาดินมาใส่นี้ก่อน ใส่ตรงรองก้นถุงก่อนนะครับ นี่แล้วก็เสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วก็เอาปักอันนี้ปักลงไปเลยนะ ปักลงไปนิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็กดดินให้แน่นนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้เราจะไม่ค่อยเพาะละเราจะขุดตั้งแต่เดือนกุมภานะ กุมภามีนาเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วก็กดให้มันแน่นๆเลย กินหมด เนี่ยครับผมลองมาถ่ายดูใกล้ๆลักษณะเขาก็จะเป็น อะไร ประมาณนี้นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะออกกิ่งอะไรออกขึ้นมา ในการที่ว่าเราทำขยายพันธุ์ไผ่เนี่ยถ้าให้เหมาะนะต้องเป็นช่วงเดือนตั้งแต่เดือนกุมภามานะกุมภามีนาเมษาพฤษภาได้แค่นี้แหละครับ ถ้าช่วงฤดูนี้การเนี้ยเขาจะเป็นการที่ว่าเขาออกหน่อมาเนี่ยก็ไม่ควรจะขยายแต่ว่าถ้าเราจะขยายกิ่งแบบให้เอา ทำตอไอ้ก้าพันธุ์มาขายนะ ให้เราตัดอย่างนี้นะเขาจะออกมาอยู่สองข้าง นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูก็ได้เนาะสักพักหนึ่งถ้าเราจะต้องการขยายพันธุ์เวลาที่สวนนะเนาะที่ว่าทำกล้าพันธุ์ขายเนี่ย ผมก็จะตัดประมาณนี้ให้เขาแตกหน่อเขาจะแยกออกตาออกมาอีกข้างหนึ่งอยู่เลยนะ เขาจะไม่ตายทีเดียวถ้าตัดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยรอดนะ ให้เรานับขึ้นมาเลยเนี่ย ประมาณสักสองสามกาบนี่แหละแล้วก็ตัดตรงนี้เลย ถ้าตัดตรงนี้ปุ๊บมันจะมีหน่อออกมาอีกสองข้าง เนี่ยถ้าการที่ว่าเราจะทำแบบที่ว่าเอาไป ขยายพันธุ์นะ เนี่ยสักพักหนึ่งเดียวเขาจะแตกหน่อขึ้นมา แตกหน่อขึ้นมา อีกสองต้นเราก็จะได้กล้าพันธุ์ไผ่ที่นำไปปลูกกันเนาะ ซึ่งลำอ่อนของเขาแค่นี้มันก็ถึงจะปลูกได้ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่แนะนำกันที่ว่า ไม่แนะนำในการขุดเง่านะช่วงนี้ต้องรอถึงปีหน้าก่อนประมาณช่วงกุมภามีนาเราถึงจะขยายขุดในการขยายพันธุ์ไผ่นะครับผมโอเคทริปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ